ใหม่ โครงการทางด่วน 2 ชั้น Double Deck ที่สร้างเป็นถนน 2 ชั้นซ้อนกันไปบนถนนเส้นทางเดิม จะมีความพิเศษอย่างไร สร้างอยู่ที่ไหนเพื่อจุดประสงค์อะไร ไปดูกันเลยครับ
MISARA MISARA.
ปัญหาการจราจรติดขัดตลอดทั้งวันในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะในช่วงจากทางต่างระดับพญาไทมุ่งหน้าออกนอกเมืองไปทางด้านงามวงวาน ที่พบว่าการจราจรหนาแน่นทั้งในและนอกชั่วโมงเร่งด่วน ข้อมูลระบุว่าบริเวณทางต่างระดับพญาไทมีปริมาณการจราจรเฉลี่ยกว่า 400,000 คันต่อวัน ในขณะที่เส้นทางสามารถรับรองปริมาณรถได้เพียง 300,000 คันต่อวันเท่านั้นทำให้ต้องรับภาระด้านการจราจรทั้งหมด ทั้งนี้จากการศึกษาพบว่า ปัญหาการจราจรติดขัดบนทางด่วน จะสร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจมากถึง 7,000 ล้านบาทต่อปีเลยครับ ในปัจจุบัน การทางพิเศษแห่งประเทศไทย หรือกทพ.ได้ศึกษาความเหมาะสม และความเป็นไปได้ของโครงการก่อสร้างทางด่วนชั้นที่ 2 งามวงวานพระราม 9 หรือโครงการทางด่วน 2 ชั้น Double Deck เพื่อแก้ปัญหาการจราจรบนทางพิเศษศรีรัชช่วงงามวงวานพญาไทพระราม 9 ซึ่งประสบปัญหาการจราจรอย่างหนักแบบชนิดเข้าขั้นวิกฤตทั้งในและนอกช่วงเวลาเร่งด่วน โดยพื้นที่ศึกษาของโครงการครอบคลุมพื้นที่จังหวัดนนทบุรี คืออำเภอเมืองนนทบุรี และกรุงเทพมหานคร ได้แก่ เขตบางซื่อ เขตจตุจักร เขตพญาไท เขตดุสิต เขตราชเทวี เขตดินแดง และเขตห้วยขวางครับ ผลการศึกษาพบว่า โครงการทางด่วน 2 ชั้น หรือ Double Deck เป็นถนนทางด่วนที่มีโครงสร้างเป็นแบบลักษณะพิเศษ มีเส้นทางซ้อนอยู่บนทางพิเศษศรีรัชหรือทางด่วนขั้นที่ 2 เดิม มีจุดเริ่มต้นบริเวณทางแยกต่างระดับงามวงวาน ไปจนสิ้นสุดโครงการที่บริเวณถนนพระราม 9 รวมระยะทางทั้งหมด 17 กิโลเมตร เป็นทางด่วนที่มี 2 ช่องจราจร ซึ่งถ้าหากรวมทิศทางทั้งไปและกลับ จะมีทั้งหมด 4 ช่องจราจรครับ สำหรับโครงการสร้างทางด่วน 2 ชั้น หรือ Double Deck นี้ จะแก้ปัญหาการจราจรติดขัดจากกรุงเทพมหานคร ไปจังหวัดนนทบุรี โดยจะมีด่านเก็บค่าผ่านทางจำนวน 2 ที่ คือด่านเก็บค่าผ่านทางบริเวณประชาชื่น และด่านเก็บค่าผ่านทางบริเวณมักกะสัน สามารถเริ่มก่อสร้างโครงการได้ในปี 2568 และจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการได้ในปี 2573 ใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 35,000 ล้านบาทครับ โครงการทางด่วน 2 ชั้น Double Deck มีทางขึ้นลงจำนวน 4 จุดดังนี้ครับ จุดที่ 1 ทางขึ้นลงของจุดเริ่มต้นโครงการอยู่ที่บริเวณถนนงามวงวาน จุดที่ 2 ทางขึ้นลงบริเวณถนนพหลโยธิน จุดที่ 3 ทางขึ้นลงจุดสิ้นสุดโครงการ บริเวณโรงพยาบาลพระราม 9 และจุดที่ 4 ตำแหน่งที่มีเฉพาะทางลงอย่างเดียว ที่บริเวณทางแยกต่างระดับมักกะสันครับ ล่าสุด โครงการสร้างทางพิเศษยกระดับชั้นที่ 2 งามวงวานพระราม 9 หรือโครงการทางด่วน 2 ชั้น Double Deck นี้ ได้มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในครั้งที่ 3 หรือการปัจฉิมนิเทศโครงการ ภายใต้งานศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจ การเงิน และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการแก้ไขปัญหาการจราจรบนโครงข่ายทางพิเศษระยะที่ 1 แล้วครับ การก่อสร้างโครงการทางพิเศษยกระดับชั้นที่ 2 ช่วงงามวงวานพระราม 9 หรือทางด่วน 2 ชั้นนี้ ทางรัฐบาลไม่ต้องมีการลงทุนแต่อย่างใดครับ โดยจะให้ทางผู้ประกอบการที่ได้รับสัมปทานคือ บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ BEM เป็นผู้ลงทุนสร้างทั้งหมด โดยปรับลดค่าผ่านทางด่วนขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 สายงามวงวานพระราม 9 ให้อยู่ไม่เกิน 50 บาทตลอดสาย แลกกับการขยายสัญญาสัมปทานทางด่วนขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 ให้บริษัท BEM ออกไปอีก 22 ปี 5 เดือน โดยระยะเวลาสัญญาที่เพิ่มมานั้น มาจากการคำนวณทางการเงิน และผลตอบแทนจากการลงทุนตามหลักวิชาการและความเป็นธรรม ซึ่งยืนยันได้ว่า จะไม่ได้เอื้อผลประโยชน์ให้กับเอกชนที่เป็นผู้ประกอบการ ในขณะเดียวกัน การเจรจาครั้งนี้ได้รายงานต่อกระทรวงคมนาคมแล้ว หลังจากนั้นจะเสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วยสำนักงานอัยการสูงสุด คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ คณะกรรมการนโยบายการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน หรือคณะกรรมการ PPP และสุดท้าย รายงานต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเห็นชอบ ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จ และลงนามสัญญากับเอกชนได้ภายในปี 2567 นี้ โดยจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ภายในปี 2568 ครับ สำหรับการชี้แจงข้อเท็จจริงของกทพ.ต่อปปช.นั้น ระบุว่าการดำเนินโครงการทางด่วน Double Deck เป็นโครงการที่ช่วยแก้ปัญหาการจราจรบนทางด่วน ที่ปัจจุบันมีผู้ใช้บริการเส้นทางนี้ที่มีความหนาแน่นสูงมาก หากให้เอกชนรับผิดชอบลงทุนก่อสร้างโครงการ Double Deck ทั้งหมด แลกกับการขยายระยะเวลาสัมปทานออกไป จะทำให้กทพ.ไม่ต้องสูญเสียงบประมาณถึง 35,000 ล้านบาท กรณีที่รอให้บริษัท BEM หมดสัญญาสัมปทานในปี 2578 ก่อน ค่อยเริ่มการเจรจา หรือพิจารณาหาแนวทางแก้ปัญหา จะทำให้เกิดความสูญเสียมากขึ้นตามระยะเวลาที่นานออกไป หากมีการเปิดประมูลใหม่ เชื่อว่าวงเงินลงทุนจะมีมูลค่าสูงกว่า 35,000 ล้านบาท เพราะเป็นงานก่อสร้างที่มีความยาก เนื่องจากเป็นการสร้างทางด่วนใหม่ คร่อมอยู่บนทางด่วนเดิมที่ยังมีการใช้งานอยู่ตลอดเวลา และการสร้างทางด่วนชั้นที่ 2 นี้จะสร้างคร่อมอยู่บนถนนทางด่วนเส้นทางเดิม ซึ่งเป็นแนวเส้นทางเดิมของถนนอยู่แล้ว จึงไม่มีการเวนคืนพื้นที่เพิ่มเติมทำให้ประชาชนที่อยู่สองข้างทางด่วนไม่เกิดความเดือดร้อนจากการเวนคืนที่ดินครับ และที่สำคัญต้องมาลุ้นกันต่อไปว่า โครงการนี้จะได้รับการอนุมัติให้สร้างหรือไม่ ร่วมคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ